วิกฤตโควิดเนี่ยระลอกเมษายนเนี่ยมันหนักหนาสาหัสสากรรจริงๆ หลายคนบอกว่าไปต่อไม่ไหวแล้ว ร้านอาหารปิดโรงแรมเจ๊งธุรกิจนำเที่ยวพังเศรษฐกิจเราจะเป็นยังไงต่อไป
ยอดคนตายจะสูงแบบนี้อีก สามถึงสี่ เดือนด้วยกัน ฟังแล้วไม่สบายใจไม่สบาย
พ่อ พ่อขอตังค์ซื้อไอติมหน่อย
สวัสดีครับ โทรจากบริษัทประกันภัยนะครับ ทางคุณได้ทำกรมธรรม์ประกันชีวิตไว้กับทางบริษัท ตอนนี้ครบตามสัญญาแล้ว ทางเราจะโอนเงินสะสมไปให้ท่านหนึ่งแสนบาทนะครับ
ในยามวิกฤตแบบนี้ อะไรก็ไม่แน่นอน ดีนะที่เราได้ทำประกันชีวิตเอาไว้